กวยกวยกวยพ่อเปาเร็ว <laughs> เสียแท้เอากอมพ่อเปากอมพ่อเปาเร็ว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 
กล้วยแบบนี้
<laughs> ดู
กล้วยยังแบบนี้
พ่อเปาครับแซ่บครับแซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านค่ะ ตามหาน้องมิ่งค่ะ น้องมิ่งอยู่ไหนเนาะโอ้โอ้อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว คุณน่ะ สวัสดีครับ ไอ้เต้าตุ๊ปุ๊ มิ่งน้อยร้อยลีลาครับผม หิวนมเหรอครับ แลนมากินนมแม่แล้ว เข้ามารับชมคลิปมิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องมิ่งด้วยนะคะ มิ่งหิวนมแล้ว ขออนุญาตเติมพลังงานก่อนครับ นมเม็ดกับบ่ทอนมน้ำครับ แบบมีการแบบว่าสายตาเพิ่นจะ เหล่ๆมองด้วยนะ ทั้งกินนมทั้งอัน เหล่มองด้วยเนี่ย ไปแล้ว พ่ออ้วนขับรถไปส่งพี่ดาวแล้วบ๊ายบายไปเลยพ่ออ้วนไปเลยครับ มิ่งกินนมอยู่ครับ เอาเศร้าแล้วบัดที่นี่ อีพ่อคือเอาไปส่งพี่ดาวไว้แท้ อาลาสิขึ้นอีกอยู่แม่รถแม่ ไปเตะบอลกับพ่อเปาทีนี้ไป นมก็กินแล้วนมเม็ดนมน้ำก็กินเบิดแล้วสุยางแล้ว น้ำมันเต็มถังแล้วครับ มาไป <laughs> แวก่อนพ่อเปาอาลาฮ้อนแดดผ้าตาอาลาตากแดดแล้วครับ อาลาดำเบิดเหรอ แม่เจี๊ยบครับมีหยังไงล่ะกินบ่ครับ
โยนพาเรียนอีก
กวยกวยกวยพ่อเป่าเร็ว <laughs> เสียแท้เอากอมพ่อเป่ากอมพ่อเป่าเร็ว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 
กล้วยแบบนี้
<laughs> ดู
กล้วยยังแบบนี้วะเจ้า เจ้า
กล้วย
กล้วยแล้วกล้วยแล้วเออเอ้ยกล้วยยังแบบนี้วะ กล้วยดี
อานอนแม่พ่อเป่าอาลาจิกวยครับ
ๆ
เอเอ อากล่อมด้วยกล่อมด้วย
กล้วย กล้วยดีๆ กล้วยก่อน กล้วยอู้เนี่ย ง่ายวะมึง
คนใดไพ่กระเป๋า ลาตามผู้นั้นล่ะครับ
กล้วยอู้ก่อน
ของแสบมันต้องอยู่ในกระเป๋าล่ะพ่อ พุ่นน่ะ
กล้วยอู้ก่อน เฮ้ยเราก็
เขาบอกได้แล้ว
เฮ้ย
บอกว่าไหนได้
เฮ้ย
เขาบอกแล้ว
<laughs> พุ่นน่ะมีการอันนี้น้ำมือเพื่อเขาอีกเด้
มือแมว
โอ้ คักอยู่คักอยู่ มือหน่อยๆเพื่อนนั่นเศร้าน้ำมือเขาไว
เออ
ๆอ่ะพอละพอละเอาใส่ขึ้นมึงบัดนี้ อยู่กับคุณตาคุณยายนะครับ อย่าดื้อนะครับ เอาใส่ขึ้นใส่ขึ้น พูดน่ะเอาเร็วเร็วเร็วซ้ำนิ่งๆนี่
เดี๋ยว
เก่งละเด้อครับเด้อ
เล็บนี่อย่างที่ดำเลย
ให้ตูดพูดไหม
บ่เหลือครับ
ให้ตูดใจกว่ากัน
อุ้ย
ไม่นิ่งทำไมนิ่งทำไม
ดูบั้นท้ายนะคะนี่คนกับสร้างโน่นิ่งแห้งพี่น้องนิ่งแห้ง
กล้วยนะ
พ่อพีกบอกว่าให้หมุนแน่นๆแน่จักหน่อย แม่นหยังกันอ้วนอัวอีหยังกันแทนนี่เอาฮะ
เออ
อยู่ดีแต่มี
นิ่งแห้งมิ่งนิ่งแห้งนิ่งแห้งโอ๊ย
เนี่ยเหรอ สร้างเจ๊ป่ะ
ว่ากบลงมาได้ดิ
มิ่ง บ่เป็นโน่ละติ
แตกบ่ บ่แตกบ่ แป้งเต๊บ่
โอ้ยสร้างเตสตี้
คิดกลมว่ากลมลงแห้งอะไรนี่
โอ้ยเนาะมิ่งไอ้มิ่งเบิดสภาพอีกแล้ว
คุณน่ะ
หาแต่เรื่องเจ็บตัวเนาะมิ่งเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอีหยังกันดอก
บ่สนใจ
มันค่ากินนมอยู่สิ
พุ่นน่ะเบิ่งเพิ่นมือน้อยๆเพิ่นเศร้าน้ำมือเขาแหม อุ้ย พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มีสิ่งนี้แล้วมิ่งนิ่งมากเลยนะคะเนี่ย
งัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดก่อนงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัด งัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
<laughs> พ่อเปาครับแซ่บครับแซ่บครับ
มามาโอ้พอแล้วพอแล้ว มีปวกไหม เบิ่งปวกก่อน แต่นี่มีแต่ปวกนี่
อืม
ไอ้หลังเนี่ยมีแต่ปวกนี่
ลูกช้างขี้อ้อน บ่อ้อนหยังดอก อ้อนนมเม็ดน้ำเขา พุ่นน่ะ
อืม อืม
อยากให้มิ่งดีดบ่ อยากให้มิ่งดีดบ่
เป็นหยัง
เอาน้ำมาอาบให้มิ่งว่ะ
กำลังนิ่ง
<laughs> มิ่งสิดีดดองๆให้เบิ่ง
หางยาวอีหลีเกือบถึงพื้นเลย
โอ้ยคักคัก มือหน่อยๆเพิ่นก็เศร้าไว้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 พุ่นน่ะเพิ่นค้ำหา อ่ะพอเป่าลูกหน่อยแล้วเร็วเร็วเร็วไปไปไปส่งมิ่ง
มาไปไปไป
ส่งมิ่งส่งมิ่ง
ไปไป
มาห้อง
กลับบ้านละเรา
ไป
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไปถอย เบิดแล้ว
มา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 
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
มาอุ้ย
เบิดแล้วว่ามี
มาพี่
อุ้ย เบิดแล้ว
เราก็ไม่อยากใส่กำไลใส่โซ่น้องไว้ตลอดเวลานะคะ
มานี่ มานี่
แต่เพราะว่า ตากับยายยังไงก็ไม่ทันมิ่งอยู่แล้ว
ไปเอาไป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  ไปเอา
ก็เลยต้องใส่ไว้
คือไม่เสีย
ออกไปทางนี้กูว่ายันหัวแตก
เออไปพ่อเปาไปทางพี่พ่อเปา
ไปเล่นเล่น ลั่นลั่น มาทั้งสี่เลย
เอาไปทางปุ่นไปยังทางปุ่น
ยันทิศทางเข้าบ้านเข้าทางพี่เฮ้ย
มาพี่ลูกมาดิ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวมันเล่นตั้งนี้หรอก
บ้านเข้าทางพี่มิ่ง
มามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มิ่ง
เอาไปยังตั้งปุ่นอีกละบัดที่นี่อุ้ย
มาพี่
หลงทาง ตื่นนอนบ่นี่
เสือนอนแล้วสั่งน้อย อะไรไปนอนไปลูกปะ ไปส่งไปหาแม่ไป
สี่ จำปา มา ขึ้นได้นะ
ปล่อยให้เล่นโดดแล้วอู้โอ้โอ้
อย่าบ่เอาไปลูกไปไปไป
อ่ะเบิ้งเบิ้ง ดูมิ่งจะโชว์อะไรอีกนี่
พ่อขึ้นไปไปลูกไป
มาพี่
ไปครับพ่อเปาไปเก็บพ่อเปา
เอ้ยคือบ่ให้ลาขึ้นก่อนพ่อลาจิโชว์ขึ้นเตียงนี่แม่
ถึงไปพวกหูเหลือนั้นหนึ่งอะไร ย่างอยู่ไปที่ไหนที่ไหน
นี่นะ นั่งขึ้นไปบน เอา
เฮ้ย
เอาพ่อหนูต่อ
พ่อลาสิตกมันนมเม็ดเด้อเต้า
โอ้ยเบิดแล้ววะ
พอแล้วพอแล้ว พ่อเป๋าถอยเบิ้งบัดนี้เบิ้งมิ่งเบิ้งจะเป็นจังใด กล้าขึ้นบ่
หักมันนะหักแท้ๆหักแท้ๆ
ถอย พ่อเป๋าถอยพ่อเป๋าถอย พ่อเป๋าถอยเบิ้งมิ่งสิกล้าขึ้นบ่พูนน่ะเบิ้งเพิ่นเด้อ
บ่เหลือ
เบิ้งเพิ่นเด้อพูนน่ะพูนน่ะ พ่อเป๋าถอยพ่อเป๋าถอย
มือเขาหน่อยๆนะ ป้าดาวอะ หามือหาต่อยของกินเนี่ยเฮ็ดตากับเฮ็ดนา กันเนี่ยมันของกิน
อีกสองขาหลังขึ้นบ่ทันได้
คือกับพังเลยแหละครับบ่เหลือ
<laughs>
พังแท้ๆ
บ่พังครับบ่พัง
ขามันเข้ไปเลยบ่น่ะ
อาลาบ่ได้อ้วนปานนั้น
400โลเลยอ่ะ
ช่างน้ำหนักเที่ยว
เบิ่งแหน่แม่
ไอ้นี่กิน
โอ้ยมาตามกู400ครับ
เด็กกินหมด
อีหลี
หมดแล้วนะ
เห็นดูบ่
อ่ะพ่อเปาเบิ่งเด้อขาหลังสิขึ้นบ่พ่อเปาเอ้ย พุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่น
รุ่นนี้บ่มีถอยครับขึ้นอย่างเดียว
เอาพ่อเปาเอา
พังพังลงมา
เสียงสิฮักนี่
ผมไม่ตีกินเขาดิลูก
เบิ่งท่าเพิ่นขึ้นเตียงเบิ่งเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ <laughs> ว้า หัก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 เตียงหักเตียงหัก
เสียงเสียง
ตะปูลงละ
เตียงหักแล้วโอ้ยอุ้ยอุ้ย
เป่าลงเป่าลง
อุ้ย อุ้ยหักหักหักแท้ๆลูกคอย
เสียงหักแต่เอา
เตียงหัก โอ้ เรียบร้อย
ไปเลยวะ
ดูกลมดัก
ขาละขาพุ่นน่ะ
อุ้ย
โอ้
ไปไปไปผูไปผูไปเลยไปเลย
ไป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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พังเลยเนอะ พักเลย
นี่
มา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  มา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 
หนังนอนเลยนี่
หักเลยวะ
เร็วเร็ว
ไปไปไปส่งมิ่งกลับบ้านเลยเข้าบ้านเลยพอแล้ว พ่อต้องส่งไปหาแม่นะคะนี่ จังสันบ่ย่อมมา อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้มิ่งด้วยนะคะ ช่องพังหางดีแล้วก็เปาตามติดชีวิตช้างค่ะ
แล้วมา เน่าเนี่ย
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะที่ร่วมโหวตคะแนนมาให้น้องมิ่งค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ